ลูกสาวมาม่ากินนม ใช่ไหมเบบี ชาลิสายังเป็นเบบีอยู่ค่ะ ยังกินนมกับขวดอยู่ ใช่ไหม <laughs> เลิกกินนมกับขวดไปเป็นปี แต่ตอนนี้ เบย่ากลับมากินนมกับขวดใหม่ค่ะ <laughs> ใช่ไหม เลิกกินนมกับขวดไปเป็นปีแล้วค่ะทุกคน แต่ตอนนี้เบย่าอยากจะเป็นเบบีค่ะ โอ้ ไหนให้มาดูหน้าตอนดื่มนมหน่อย ว่าเด็กดื่มนมเป็นยังไงนะ เอาหมดแล้ว นมหมดแล้วเอายังไม่หมด กินให้หมดทุกหยดเลยนะคะ <laughs> เอายังไม่หมด ยังไม่หมด
ไม่ใช่
<laughs> มีแอบมองด้วยอ่ะ มันไม่อิ่มเหรอลูก อิ่มไหม
อิ่ม
อิ่ม ใครเก็บคะ
น้ำมัน
ให้มาม่าเก็บ กินเสร็จให้มาม่าเก็บกะ แต่ยิ้มหวานหวาน ยิ้มหวานหวานก่อน ยิ้มหวาน ยิ้มสวยๆในทำหน้าสวยๆ อุ้ยอันนั้นหน้าสวยเหรอ โอ้โห หน้าสวยมากเลย สวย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  โอ้โห ทำหน้าดุ ทำหน้าดุ อุ้ย อันนี้หน้าอะไรเนี่ย โอ้ แม่ย่าก็บอกก็อยากโชว์ก้น อายเขาไหมเนี่ยล่ะลูกนะ อายเขาแหละ อายคนจะโชว์ก้นไม่ได้ มันโป๊ะ มันโป๊ะ ไม่โชว์ก้น นั่น โชว์กางเกงในเหรอ โชว์กางเกงในเหรอ โอ้ อายคนจัง ปิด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  ดูหน้า เขาโชว์หน้า เขาไม่โชว์ก้น เด็กอะไรอยากจะโชว์ก้น
นี่อะไรจะเชียวกัน
เด็กอะไรจะโชว์ก้น อายคนเขาปิดดีๆ
No.
จะโชว์กางเกงในมินนี่เหรอ
มันจะเชียว เดือด
จะโชว์ตูด ทะลึ่งเนี่ย ทะลึ่งใหญ่แล้วจะโชว์ตูด
มันดืด
อ่ะ ไม่ให้ดูหรอกตูด อ่ะ ลูกจะโชว์อะไร จะโชว์ตูด ทะลึ่งเราอ่ะ <laughs>